ผ่าหมากพร้าวทุกคน อากาศร้อนนี่กินน้ำหมากพร้าว ผ่าหมากพร้าวก็บ่เป็น หมุ่นบ่เลย ป๊าด จนว่าเป็นแข้วตั๊กแตน มันสิผ่าแล้วก็ขูด ขูด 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 เอาในมันคัน ขูด ขูดแล้วเอาในมัน เอาน้ำใส่ เอาน้ำมันใส่ เอาน้ำตาลใส่ แล้วก็ซดกินแซ่บเลยทุกคน ได้ตอนนี้ว่าสิสอนให้ฟังทุกคน <laughs> มีผู้หนึ่ง เวลาอันหักคนทางอื่นพุ้นแหละ เวลาเขาสิจอดรถนั่น เขาบีบแตรนะ ที่ตกใจนั่นเลย นั่นว่าคือบ่จอดรถแต่เนาะ นี่สิจอดรถเพิ่นบีบแตร เฮาเราตกใจ คือเฮากำลังนั่งเงินสมาธิอยู่นะ นั่งหยังกะซ่างเลย นั่งลิ้นนั่งหัวนี่แหละก็ตกใจ นั่งสิเอาน้ำมันออกก่อน ฮูบักใหญ่ พอดีกินทุกคน โอ้ย บ่ได้กินดอก แต่ที่สิเทใส่เหยือกตัวเฮาอันเติมน้ำแกงน่ะเนาะ มีแต่ขี้ฝุ่นไปจัก แล้วก็สิขูดเอาในมันลงนี่คือเก่าแล้วก็สุด ไว้นี่ก่อนเด้อ ได้ถ้วยหนึ่ง เอามันสิบ่เต็มถ้วยบ่ทุกคนนี่นะ ดิ มันถืกกับแดดละขาวเลย สอง อันตะกี้นั้นอยู่กรุงเทพอยู่ในโรงงานอัน ปักไฟมันจะมีต้นพร้าวหลายทุกคน ต้นพร้าวหลายเวลาวันอาทิตย์วันเสาร์เวลาโรงงานหยุดพากันขึ้นมะพร้าวกินแล้วก็ขูด ขึ้นหน่วยอ่อนๆมาขูดใส่กะละมังแล้วก็เอาน้ำตาลใส่แล้วก็พากันสดกินม่วนม่วนขูดสินในมาลงหั้นนะ ม่วนๆว่าแซ่บหั้นนะว่าม่วนๆลืม อ่ะตัวนี้คือบ่มีน้ำทุกคน ได้หน่วยเดียวนั่นนี่ เบิ่งลองมาก่อน ไม่มีน้ำเลย มันเป็นแต่จังซี่เนี่ย มันบ่เพียงพอ ฮะ บ่มีนวลครับ ได้อันเดียว ถ้าได้สิขูดใส่อันนี้แหละ ที่จริงเขาเอาบ่วงขูด ถ้าเอานี่มาขูด นี่เด้ เขาก็เอาลงนี้ มันหนักขาวเนี่ยเห็นทุกคน ตอนใหญ่พอเนาะเห็ดตัวน้อยกว่านี้ก็พอดี พอดีกิน อากาศร้อนขึ้นอยากอัน แบบหวานๆจักหน่อยครับทุกคนเอาน้ำตาลใส่แล้วก็สดกินฮะดิ แต่กาบมัน พอดีเต็มถ้วยหนึ่ง โอ้ย ได้หลายเด้น่ะ เต็มถ้วยเลย คันได้มันขาวแนมบ่เห็นทุกคน แดดส่องมามันน่ะขาวเลย เม็ดน้ำมันหลุดเด้ คือบ่ปิ้นหน้าใส่ข้างๆ นะ คือปิ้นข้างใส่ว่าซะ ลืม ขออนุญาตบาดคำเด้อทุกคน เอามาหวีผม พอแหละ เอาน้ำตาลใส่ได้ปะนี่ เพราะน้ำมะพร้าวมันก็หวานอยู่แล้ว บ่ต้องใส่หลายเนาะ เหี่ยนำก็มี สำหรับมะขาวเถอะทุกคน ผม มาเด้อ มากินนำกันทุกคน ซีมมาก่อน ถ้าบ่หวานก็สิเติมอีก ป๊าด จะประเสริฐแต่ขอก็อากาศร้อนทุกคน แต่ที่แต่ตอนใหญ่ ปานสุดเก่ง กินมะพร้าว ได้หน่วยเดียว หน่วยที่สองนั้นบ่มีน้ำ พอดีหยำ หอมๆ เนาะ ปั่นกินก็แซ่บนะ ปั่นใส่น้ำแข็งนะแซ่บ ถ้าก็ใส่นมข้น ใส่นมจืดจักหน่อย แซ่บกว่านี้อีก มะพร้าวกับพอดีหย่ำทุกคน อ่อนๆพอดีเลยนะ พอดีจับสั่นล้วนๆ ปาดคือตุ่มปลาคอ ครับ เขาก็อากาศร้อนตอนเที่ยงเนาะ ถั่วดำมะพร้าวใช้น้ำตาลจักหน่อย ก็แม่นปั่นนะคะ ก็แซ่บ แต่คือแกงเห็ดละ เดี๋ยวคือแกงหน่อไม้มัน แกงเห็ดปกติ เหี่ยวจัง หอมหอม เริ่มกะเพราหอมดิ นะ ข้างเฮือนมันบ่ให้กับข้าว หากหน้าตัวนี้ดันมักกินปั่นแซ่บกว่านี้ เครื่องปั่นนางผัดพีผัดตายซะ เออ มัน อันเครื่องปั่นน่ะเป็นโถ มันเป็นโถแก้ว นาตาลีละปั่น จักปั่นหยังมื้อน่ะ และเอาน้ำน่ะไปแช่ไว้เลย ไปแช่ไว้ยังบ่ได้ล้าง พอบังเอิญนั่น ไปซูนมัน ไปซนมัน มันละล้มบวกลงมาแตกครึ่งเลยทุกคน มันบ่ได้เลย มันบ่ได้ปั่นเลย หอม ทั้งหอมอันน้ำมะพร้าว ทั้งหอมน้ำตาล เข้ากันจะมาแซ่บอำลำทุกคน อากาศก็ฮ้อน ฮ้อนได้มานี่ ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดติดตามให้เบิ่งนะทุกคนเอ้ย พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้พากินน้ำหมากพร้าว